สวัสดีจ้าทุกคน ตัดคะน้า บ่แม่นแก่แล้วบ่นานแล้วเด้นี่ แก่ก็ต้องตัดแล้วเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะโละแปลงนี่ออก จะเอาดินที่ปลูก อันเนี้ย ใส่ก็มันห้านาทีเรา อันนี้ดินเป็นดินมักเนาะ เสียดายดิน ไม่ปลูกแล้ว อันนี้มันใกล้ตะข่ายโพด เวลาเราทำรุ่นทำอะไรมันทำยาก มันติดตะข่าย คะน้าก็เอาไว้นานจนแก่แล้ว ไม่ได้ตัดสักที อันนี้ก็ไม่น่าจะได้ แต่ว่าพวกเนี่ยเขาแตกออกมาใหม่ ลองตัดออกเนาะ ตัดออกแล้วก็ อันนี้ก็ต้องตัด เดี๋ยวตัดทิ้งเลย เพราะว่าแก่งักเลย <laughs> ตัดทิ้งไปเลยจ้ะ กินไม่ได้ เนี่ยเขากำลังแตกขึ้นมาใหม่ เป็นตาเหมือน อะไรนะ นี่เขาเรียกคะน้าอะไร ใช่คะน้าหวานไหม เสียงดังกรอบแกรบคือกรอบแท้ล่ะ ตาแสบแท้ ใบใหญ่ๆ <laughs> ใบเบลเลอเบลล่า เขาเรียกคะน้าหวานปะ มีคะน้าอีกอันหนึ่ง โอ้ย คะน้าหวานว่าสันเด้ แต่ดูท่าเราตัดเราไม่น่าจะเอาไว้ได้อีกดอก เพราะว่า คล้ายๆกวางตุ้งเลย พอตัดแล้วตรงเนี้ย มันจะเป็นโพรงดำๆ เป็นเชื้อราเข้าไปข้างในแล้วก็เรียบร้อยนะ เรียบร้อยไหมอีแม่งนี่ โอ้ย แค่นี้ก็พอแล้วทุกคนเลย สำหรับใครที่ปลูกกินเนาะ เอาไปเฮ็ด ราดหน้า ผัดคะน้าก็ได้นี่ แค่นี้ก็พอแล้วนี่ อืม หมดแล้ว ไม่พอได้ยังไงหมด นี่ โห เยอะนะเนี่ย อืม ราดหน้าได้เลยนะจ๊ะเนี่ย สวยๆจ้ะ คะน้าเรา พอ จะเอาไว้ไม่ตาเนี่ย ถอนทิ้งเลยเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะปลูกอย่างใหม่ เดี๋ยวเราจะเอาไปทิ้งไกลๆ ถ้าไม่ปลูกก็จะโละแป้งนี่ออก แล้วก็เอาดินใส่ โคนมันห้านาที นี่ อันนี้ใส่มามั่งแล้ว เพราะว่าเขาเริ่มจะลงหัวแล้วมันก็ได้ เอาไว้เห็ดหวานกินเด้ แซ่บนะจ๊ะ แค่นี้ก็กินไม่หมดแล้วล่ะ เพราะว่าพูนเป็นแถวยาวไปนู่น อาศัยปลูกเอาร่มด้วย เดี๋ยวเราจะรื้อแปลงนี้ออก เอา ฮะ มาทำไมจ๊ะ คนหน่อย อู้ หลากเนาะ หลากยาวเฟ้ยเลย นี่เดี๋ยวเราจะเอาไปทิ้ง ที่อื่น ส่วนแปลงอันนี้เราก็จะเอา เอาดินเด้อไม่เอาอะไรมาลงเลย เพราะว่าเขาติดตะข่าย เวลาอยากขึ้นนะเห็ดรุ่นยาก อันนี้ก็โอ้โห กว่าจะได้เห็ด ก็จะได้ลงมาทำให้ทุกคนเลย อยากขึ้นสูงยาวก็จะถากได้ขนาดนี้นะ มุดเนี่ยแกะกะอันนี้เพราะว่าปลูกติดโพดเนาะปกติเขาต้องปลูกนุ่นหลุมหนึ่งนี่หลุมหนึ่งอันนี้ไม่ต้องปลูก เวลาคนมานั่งทำรุ่นหรือทำอะไรก็จะมีช่วงนั่งด้วยเนาะ มีที่เขามานั่งอันนี้โอ้โหเขามาก็โยกอยู่อย่างเงี้ยทุกคนมันโดนหัว อันนี้เริ่มเริ่มสูงแล้วพ้นแล้วโอ้ยที่แรกๆกว่าจะเขามาได้ นี่เห็นไหมเดี๋ยวเราก็จะเอาดินนั่นนี่แหละ มาใส่ให้เขาไม่ต้องใส่ปุ๋ยจ้ะอันนี้ยังไม่เคยได้ใส่ปุ๋ยใส่เออใส่ปุ๋ยไปรอบหนึ่งนานแล้ว แล้วก็ไม่ได้ใส่อีกเลยทำแต่รุ่นให้เขาก็ตอนนี้ช่วงนี้เริ่มกำลังมีดินแตก เหมือนเขาจะลงหัวแล้วเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวพอเวลาลงหัวเดี๋ยวพาทุกคนมาขุด <laughs> ขุดเอามันไปทำอ่าหวานแต่ปายาไม่ชอบกินเห็ดหวานหรอกเด้อปายาชอบกินอ่าต้มจิ้มน้ำตาลเฉยๆแซ่บเป็นผงผงพุๆมันห้านาที อันนี้เขาเรียกมันห้านาที ต้มห้านาทีสุกลองดูทุกคนเนาะเดี๋ยวจะตกแต่งอันนี้อีก เยอะแยะไปหมดอ่ะน้องไนท์เอาผักไปผัดได้เลยอ่ะน้องไนท์ผัดเป็นไหมเอาไปผัดให้ตากินเด้อตาอยากกินผัดคะน้าใส่หมูว่ะซ่านแล้วก็จัดไปสิจ้านี่จ้าคะน้าเรา เดี๋ยวจะลองไปหาคะน้าพันธุ์อะไรนะเขาเรียกว่าคะน้าคะน้าหวานบ่ไม่ใช่คะน้าอันนั้นเขาเรียกคะน้าอะไรนะตาคะน้าอะไรนะที่มีหงอนอยู่กับใบนะเขาเรียกคะน้าเออคะน้าฮ่องกงแต่เขาจะมีอีกอย่างหนึ่งคือคะน้าหวานคะน้าหวานฮ่องเต้หรืออะไรสักอย่างนี่แหละเดี๋ยวต้องไปหาพันธุ์มาปลูกดูเนาะอันนี้เป็นคะน้าโบราณเรา <laughs> อันเนี้ยเป็นคะน้าโบราณ นี่อ่ะใครอยากได้ก็มาเอาด้วยจ้ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้เลยเนาะเดี๋ยวป้ายาจะไปทำกับข้าวแล้วแค่นี้เลยจ้าขอบคุณนะคะสวัสดีจ้าไปแล้วบ๊ายบายอ่ะใครอยากได้ดอกไม้ให้เอ๊ะดอกไม้สวยจี